สวัสดีจ้าพี่น้องทุกคนพบกับป้าเพน ช่องเพนเพนสตอรี่จ้า นี่วันนี้พี่เพนพามาเที่ยวสวนเชอรี่จ้ะทุกคน Kirschenรุ่นแรกมันออกแล้วก็เลยต้องมาเก็บมา นี่เป็นรุ่นแรกทุกคน ถ้าไม่เก็บเดี๋ยวมันจะเน่าหมด พาไปชมสวนเนาะวันนี้เที่ยวไร่เที่ยวสว่นกันจ้ะทุกคน
ตำๆเลยทุกคนพื้น
มากับลุงสองคน ต้องช่วยกันเก็บคนละถัง ไปชมกันเลยเนอะทุกคนไปชมสวน Kirschen กันค่ะ ไปพร้อมกับบรรยากาศที่สวยวันนี้มันไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ ก็เลยต้องออกมาเก็บ Kirschen วันหยุดของป้าเพนด้วย วันนี้วันเสาร์ไง ก็เลยพามาเก็บ Kirschen นี่ก็จะถ่ายลุงอย่างเดียว <laughs> ลุงกำลังเก็บป้าเพนก็ขอถ่ายหน่อย <laughs> นั่นแหละ ก็เราเป็นคนถ่ายแกเป็นคนเก็บ ขอถ่ายก่อนแล้วค่อยถึงจะช่วยเก็บแกถึงได้ยอม <laughs> วันนี้อากาศมันดีไม่ร้อนมาก ไปเก็บประมาณนี้9 โมง 10 โมงเช้า นั่นแหละ ทานอาหาร Frühstück เสร็จแล้ว กาแฟเสร็จแล้วอาหารเช้าก็ ชวนกันไป เก็บลูกเชอรี่ นะทุกคนไปชมลุงเก็บกันเลยเนาะทุกคนพร้อมกับบรรยากาศที่สวยวันนี้ไม่ร้อนมากก็เลยเดินชมได้สบายหน่อย ดูลุงเก็บไปเรื่อยๆจ้ะทุกคน ดูแบบเพลินๆ <laughs> รุ่นนี้มันจะออกแบบรุ่นแรกเลยนะต้นอื่นมันก็ยังเขียวอยู่เลยอีกสวนนึงยังเขียวยังลูกเล็กอยู่เลย
ป้าเพนเป็นคนถ่ายลุงเป็นคนเก็บ
แกขึ้นไปนั่นก็สูงนะ สุดกระไดเลยน่ะ ขึ้นไปสูง
กินจนอืดแล้ว
ป้าเพนก็ไม่ค่อยกล้าขึ้นกระไดนะ เรามันตัวอ้วนเขามันแบบ ขึ้นเก่งกว่า ให้แกขึ้นคนเดียว ซูมเข้าไปถึงสูงอันนี้ถึงได้เห็น สูงแกขึ้นกระได ป้าเพนไม่กล้าขึ้นน่ะ ขึ้นได้แต่ต่ำๆแต่สูงไม่กล้าเก็บได้แต่ต่ำๆไงก็ต้นมันแบบมันออกจน เรายืนยังถึงเก็บถึงก็เลยให้แกเก็บสูงๆเลือกเก็บเอาลูกที่ว่ามันแก่แล้วไอ้ที่ยังไม่แก่มันก็มีเดี๋ยวฝนมันตกมันก็จะแบบ มันจะเน่าต้องเก็บออกมั่ง ทยอยเก็บออก วันนี้ก็จะเก็บมาได้ประมาณ2ถัง เดี๋ยวว่างก็ต้องไปเก็บอีก
นี่อันเป็นแบบสูงๆ
ไม่พรุ่งนี้ก็ปรืนนี้ก็ต้องไปลงเก็บอีก ต้องทยอยเก็บอยู่เรื่อยๆอย่างไงก็จะเอาไปแจกเขาที่ทำงานด้วย
ยอดมัน
สามีเขาก็จะเอาไปให้ เพื่อนเขาด้วยมันกินไม่ทันหรอก มันเบื่อแล้วเราอยู่นี่กินแต่ลูกผลไม้ของฝรั่ง เดี๋ยวมันก็จะออกไล่มาเรื่อยๆเรื่อยๆ
แดงหมดแล้วข้างบน
ไอ้นู่นไอ้นี่ ก็จะไปฝากคนที่ทำงานด้วย แบ่งกันกินคนที่เขาไม่มี เขาก็ ชอบกินน่ะทุกคน
ชมบรรยากาศ
ชมสวนชม บรรยากาศสวยๆจ้ะทุกคน วันนี้มันไม่ร้อนมาก
อันนี้ต้นใหญ่นี่ดูต้นใหญ่
จะเตียน แดดไม่มี
Ich sage große Baum.
หญ้าเขาก็เพิ่งจะ มาไดไปแล้วมั้งหญ้ามันจะเตียน พี่ชายเขาคงมาไถ
อ๋อนี่ลูกเล็กลูก
นะดก แค่นี้ก็พอกินแล้วสำหรับ ครอบครัว เหลือกินนั่นแหละพูดง่ายๆมีหลายต้น
ให้ลุงเก็บ
สวนก็มีอยู่2สวน3สวน
ถือถังมาคนละถัง
ต้นเคอเช่นแบบเนี้ย
แต่ป้ายังไม่ได้เก็บเลย
ก็จะกินไม่ทันมีพันธุ์แดง พันธุ์เหลือง
ก็ถ่ายเล่นก่อน
พันธุ์สีส้ม
นี่ ต่ำๆเยอะแยะเลย
มันก็จะมี ก็แลกเปลี่ยนกันเก็บมาช่วยกันเก็บใครว่างก็มาเก็บอะไร แบบนั้นนะกินไม่ทัน นกนึกมันก็กินลูกเล็กๆก็มีลูกใหญ่ก็มี อะไรอย่างนั้นแหละ
นกมันก็ร้องนกมันมากิน ลูกงามๆ
แล้วป้าเพนก็จะเก็บต่ำๆอันนี้มันยังไม่เป็นนะอันนี้นะยังไม่สุกจะเลือกเก็บลูกดำๆมัน ลูกดำๆ
ต้นนั้นก็หวาน แต่มันหวานไม่มากอ่ะ ลุง ให้ลูกมาช่วยลูกบอก เพิ่ง <laughs> ดูถาม เพิ่งจะตื่นนอน สามีก็เลยไม่รอลูก อยากมาเก็บจัด นี่ยังแดงไม่ทั่วถึง แต่ว่ามันก็ต้องเลือกเก็บออกลูก สดสด สดสดจากต้นจากทุกคน นี่ลูกนะเก็บกินหน่อย อันนี้ลูกก็เสียมั่งมันก็มี ดูต้นเล็กดีกว่า <laughs> ต้นนี้มันลงได้2 ปีแล้วเนี่ย พันเล็กนะ ไม่สวย อุตส่าห์ตัดแล้วมันก็ยัง ลูกเล็กอยู่ นี่ชมบรรยากาศ จ้ะทุกคน นี่ ลงเก็บนะอันนี้คือต้นที่มาเก็บ มันก็จะใหญ่ มีอีกสวนหนึ่งตรงนู้นแต่ว่าลูกมันยังเขียวอยู่ ต้นขนาดนี้แหละ อันนี้มันรุ่นแรกนะ สวนหนึ่งนู่นก็ยังเก็บไม่ได้ ชมบรรยากาศ อันนี้คือสวนของแม่เขานะทุกคน ไม่ใช่ของป้าเพนนะ ของผัวของแม่ผัว เขาก็ทิ้งมรดกไว้ให้ ผัวไม่ได้ให้ป้า แล้วก็มีกัน3 คนพี่น้อง ก็จะกินร่วมกันจะใช้ร่วมกันเก็บผลไม้ร่วมกัน เป็นของส่วนรวม3พี่น้องอะทุกคน พามาดูเดี๋ยวว่า ป้าเพนมีที่เยอะอีกมันไม่ใช่ของป้าหรอก ของผัว ฟามิเลียนผัว ครอบครัวของผัว ไม่ใช่ของเรา ของเราก็มีอยู่ไทย อันนี้ก็ของผัว มีผลไม้ไม่อดเลย มีทุกอย่างเลย หน้าไหนออกก็มีหมด ผลไม้ไม่อด แต่ว่ามันก็ไม่อร่อยเหมือนของไทยเรา ของไทยเรากินมะม่วงอร่อย มะม่วงที่นี่มันไม่มี ให้ดูลูกเปียเน่กำลังออก เดี๋ยวถึงหน้ามันออกก็ได้กิน ที่มันเหมือน ฝรั่งบ้านเราเฮ้ยเนี่ยป้าเพนชอบกินนี่นะ กินเหมือนฝรั่งไม่มีเม็ดน่ะ แบบนั้นน่ะมันจะกรอบมันหวาน ลูกมันยังเล็กอยู่เห็นไหมน่ะกำลังออกเต็มต้นเลย บนยอดก็มี ลูกมันยังเล็ก ลูกเปียเน่อะทุกคน คนอยู่ที่นี่เขาจะรู้จัก สำหรับบ้านเราก็มันจะกินเหมือนฝรั่งบ้านเราที่ว่า กรอบๆไม่มีเม็ดเนี่ยป้าเพนว่านะมันเหมือนฝรั่ง ชอบกินนะนี่น่ะ แต่เวลามันสุกแล้วก็ไม่อร่อย ถ้ามันสุกแล้วมันจะนิ่ม กินดิบๆตอนที่ว่ามันกินได้แล้วอ่ะ ที่มันกำลังเขียวๆสุกเต็มที่ เอ้ยไม่ใช่สุกเขียวเต็มที่อ่ะ อันนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งที่พันแบบ ต้องเอา พันแบบสีส้มนะ ไม่ใช่สีแดงนะ ก็จะเป็นอีกพันหนึ่งของเครือเช่น มันจะพันแบบสีส้ม อันนี้ถ้าสุกแล้วจะเป็นสีส้ม แล้วลูกเล็กๆมันจะเปรี้ยวๆหวานๆ ถ้าอีกสวนหนึ่งต้นนู้นน่ะ พันนี้แหละ แต่ว่าลูกมันจะใหญ่ อันนี้พันเล็ก เครือเช่น ให้ชมบรรยากาศทุกคน อันนี้ไม่รู้ต้นอะไร เป็นต้นไม้เฉยๆ เห็นไหมฟืน เขาก็จะทำฟืนเก็บไว้อย่างนี้ ตากแห้ง ของพี่ชายค่ะ ท้องฟ้า นี่ ลงไปนู่น มันจะเป็นที่ขึ้นที่ลงที่ตรงนี้ อันนี้ยังไม่ออกลูก อันนี้คือต้นอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เขาเรียกลูกอะไรนะ ลืมชื่อ ลูกเหลืองๆอ่ะ ถ้าเห็นลูกอะ มันมีเยอะจนจำไม่ได้ มันลูกไหนลูกไหน นี่ก็เปียเน่ ลูกมันยังเล็กอยู่ ชมบรรยากาศ เสียงเข้ามาไถอยู่ไหนก็ไม่รู้ลุงก็เก็บ ดูฟืนที่เขาเก็บไว้ ข้ามปี คุมฟืนไว้ไม่ให้มัน นี่ พ่อเฒ่าเก็บคนเดียว เมียก็ถ่ายคลิปไป ซูม มันยอด เวลาซูมแล้วมันก็ดูไม่ชัด แค่นี้นะทุกคน ป้าเพนพามาชมสวนชมไร่วันนี้ สวนผลไม้ ก็ชมบรรยากาศ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ไปแล้วจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หน่อยนะคะทุกคน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ บ๊ายบาย ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ หัวเก็บใบทิ้ง นี่จ้ะทุกคนเต็มแล้วจ้า ได้2ถัง คนละถังช่วยกันเก็บ เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องมาเก็บอีก มันต้องเอาออกทุกวันเลย
Get some lighting.
Komm, geh mal, Hubert. เสร็จแล้วนะจ๊ะทุกคน ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย